วันนี้น้องมดก็ได้ต้นแคคตัสมาเพิ่มอีกแล้วค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะน้องมดไปเที่ยวสวนแคคตัสที่ชันเนเธอร์คาเฟ่กาญจนบุรีมาค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไปมานะคะ
ค่ะ
ก็ได้มาสองต้นค่ะวันนี้นะคะ ก็ได้มาอีกหลายต้นเลย ต้นนี้มีน้ำหนักมากเลยนะคะน้องมดต้องค่อยๆยกเลยค่ะ
ค่ะ
ไปสวนแคคตัสที่ไรนะคะ ก็ได้ของถูกใจกลับมาตลอดเลยใครชอบแบบน้องมดแนะนำให้ไปดูที่สวนได้ค่ะ
ถ้า
ที่นี่เขาปลูกดีมากเลยนะคะ ปลูกแบบออร์แกนิกเลยค่ะหน้าออฟฟิศนะคะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆค่ะ มดชอบมาเยอะมากตรงกำแพงแล้วก็ตรงขอบกระจกนะคะน้องมดก็ใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้ฉีดไปเลยค่ะ เป็นออร์แกนิกเหมือนกันไล่เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้น้องมดจะเอาไข่ขึ้นไปส่งที่ร้านกันด้วยค่ะ
ฉีด
ที่ร้านก็มีการปรับปรุงใหม่นะคะ พี่ๆแมคโครก็มาจัดเรียงของให้เลยค่ะ มีป้ายสินค้าให้ดูชัดเจนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะขึ้นป้ายเปิดร้านใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ
คะ
มาถึงนะคะน้องมดก็ช่วยขายของที่ร้านเลยหลานยินดีนะคะ
ส่วน
ก็พาไปที่ห้องเก็บของเลยค่ะมีมดเดินเป็นทางเลยค่ะ
ค่ะ
น้องมดก็ใช้สเปรย์เดอะบอมฉีดไล่มดไปเลยนะคะ และตรงนี้ก็มีจิ้งจกตายด้วยค่ะ
คะ
มดมาตอมเต็มเลยเก็บของก็จะใช้สูตรไล่หนูไปเลยนะคะ
ห้อง
สเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ
คะ
บ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สามารถฉีดได้ค่ะ ฉีดในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นออร์แกนิกนะคะ มีกลิ่นหอมไม่รบกวนลูกค้าเลยค่ะ ที่ร้านก็จะมีลูกค้าเข้าออกตลอดเวลานะคะ ปลอดภัยต่อลูกค้าด้วย น้องมดก็เดินฉีดให้ทั่วๆร้านเลยนะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่น้องมดฉีดอยู่นะคะ เจ้ายินดีก็คิดเงินให้ลูกค้าใหญ่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นแม่ค้าค่ะ ช่วยย่าขายของนะสเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ
ส่วนคะ
น้องมดก็มีทั้งหมดสี่สูตรติดร้านไว้ตลอดค่ะ กลิ่นหอมถ้าเป็นร้านขายผักผลไม้หรือขายอาหารสดนะคะ
ถ้ามาก
ก็สามารถใช้ได้หรือร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
น้องมดแนะนำสเปรย์เดอะบอมตัวนี้เลยค่ะ เป็นออร์แกนิกปลอดภัยทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวเรา ที่ร้านก็จะมีติดไว้ตลอดทั้งหมดสี่สูตร
ด้วยค่ะ
ถ้าใกล้หมดก็สั่งเพิ่มมีพร้อมใช้ตลอดเลยค่ะ